รู้กันแค่สองคนก็ดีไปอีกแบบนะมึง
แล้วมึงไม่อึดอัดเหรอ
กูไม่ได้บอกใครไม่ได้แปลว่ากูไม่ชอบมึงปะวะ
ก็จริงอะ ต่อไปกูไม่ลงเลยแล้ว
ไม่เป็นไร ลงเหอะ
แล้วมึงไม่กลัวคนอื่นรู้ไง
กลัว แต่กูแคร์มึงมากกว่า กูเป็นแฟนมึงอะถ้าเรื่องแค่นี้กูทนไม่ได้อะ จะคบกันต่อไปยังไงวะ
หืม ใครเป็นแฟนใครนะ
รอบเดียวเว้ยผ่านแล้วผ่านเลย
เฮ้ยพูดอีกทีดิ นี่ไม่ชัดเลยอะ อะไรนะ
เออ เป็นแฟนมึง
ทำไมน่ารักเงี้ยฮะ ขอกอดหน่อยดิ ไม่เอากอดทิพย์แล้วนะ
ใส่เสื้อก่อน